อ้าวร่วงแล้ว เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปขึ้นบน ไป ส่งเด็กขึ้นไปก่อน <laughs> เด็กล่วงแล้วไป ขึ้นบน อ้าวล่วงแล้ว เขาถึงให้มีถุงเท้ากันลื่นนะทุกคนต้องเตรียมมานะ เอามา มาเร็ว มาเราไม่ได้ของเล่นอันนี้ก่อนเร็ว เบน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไป อ้าวไปแล้วเด็กไปแล้ว นี่คนโตก็เล่นได้นะ คนโตก็เล่นได้นะเครื่องเล่นนี้เบน ถ่ายให้หน่อย เอาเดี๋ยวส่งโทรศัพท์ลงไป
มาเลย
นี่นะจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็ พาเดินเล่นต่อ อันนี้ที่ฮาร์เบอร์แลนด์พัทยานะครับอยู่ที่ Terminal 21 ชั้น 4 ตรงมาทางเดียวกับโรงหนังอะ นี่นะ ไปคนโตผู้ใหญ่เล่นได้หมดอันนี้ เขาวงกต เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวเราไปนู้นก่อนเดี๋ยวพามาเล่นไอ้ตัวนี้สไลเดอร์สีเขียวนี่มึนหัวมาก อ่ะโอ้นี่ เด็กเรามาเด็กเรา3 คนไม่รู้ไปไหนแล้ว อยู่ในนี้แหละไม่ต้องเป็นห่วง ออกไปไหนไม่ได้มี พี่ๆคอยเฝ้าตามจุดนะ โอ้ สไลเดอร์ยาวเหรอ อันนั้นไปทางไหนครับเนี่ยทางนี้เหรอ อ๋อ นี่พี่
อันนี้มีไปทางนู้น เป็นเกมในหน้าจอ
อ๋อครับ ไป อันนี้ก็มีจุดให้ลงต่างๆนะ โอ้ ให้กระโดด นี่ก็เป็นอันนี้ ไม่เกมกระโดดเรามาถึงอันนี้ หมายถึงอันเนี้ยครับ ไออันเนี้ย
อ๋ออยู่ชั้นล่างครับพี่
เอาอยู่ชั้นล่างอ๋อ
ลงไปชั้นหนึ่งก็เลี้ยว
ครับ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เด็กเราไม่ได้นี้ยัง ไป เดี๋ยวเราพาไป ทางนี้ไปไหนเนี่ย นี่ก็เป็นบ่อบอลเหมือนเดิมนะ จะพาไป จะพาไป นี่มันก็คือ โรงหนังอะไร ชั้น4ไปชั้น3ชั้น4ดูหนัง แล้วก็ขึ้นมานี่ บ้านบอล นี่ก็เป็นเกมเด็กๆนะ นี่อะไรอ่ะ ลูกบอลลอยได้อ่ะเราไปต่อ มา เฮ้ยทางไหนวะทางนู้น อ่ะ อันไหนสูงกว่ากัน เหมือนกัน นี่มีสองอัน เลือกอันเดียวแล้วกัน ไป เฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลอยเลยอะ ลอยเลยเราเมื่อกี้ ไปต่อมันเหมือนเป็นเขาวงกตนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราพาไปเล่น อันเขียวนี้ ไปเดินต่อ ไปหาสไลเดอร์สีเขียว อันนี้สีเขียว ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าทางขึ้นตรงนี้ก็มี เห็นไหมทางมันเหมือนเขาวงกตนะทุกคน ไปเมื่อกี้เราเล่นไปแล้วอย่างมึน เข้ายากหน่อย เฮ้ย แล้วก็ นอน นอน โอ้ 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 เป็นไง มึนหัวเลย โจ้ อันนี้เราเจอลูกเราอีกคนนึงนู่นไปอยู่นู่นแล้วนู่นนู่นนู่นตัวเล็ก อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ว เดินไปทั่วนะมีเด็กก็2 ขวบ 3 ขวบก็ไปเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงมีพี่เลี้ยงทุกที่ แต่เล่นได้เล่นอันไหนเล่นไม่ได้เขาจะบอกเองแหละมันมีความสูงอยู่ นี่ของขายเขาก็มีนะห้ามเอาของข้างนอกเข้ามา นี่มา นี่ของขายก็มี ขนมเต็มไปหมดเลย มีให้เลือกอยากกินอะไรตรงนี้ก่อน ก็กินโค้กดีกว่าเอ้ยอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ นี่แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้พี่เขา แล้วก็จ่ายด้วยนี่ โอเค ครับ จ่ายตังขาออกนะ ไปเรื่องที่นั่งตรงนั้นนั่งไม่ได้ ตรงนู้นไหมตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้มาตรงนี้มา อ๋อเป็นไปเข้าห้องน้ำ ตรงนี้ก็ได้มาเนี่ย ตรงกลางก็ได้ นี่นั่งเลยนั่งเลย นี่ห้องน้ำเขาก็มีนะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องน้ำผู้ชายก่อนเราผู้หญิงเราเข้าไม่ได้ รองเท้าเขาก็มีให้เปลี่ยน นี่ห้องน้ำ นี่อย่างนี้ ดีสบายมีที่ขีด ไปกินขนมกัน อ้าว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ
นี่เขามีวีโอ present นะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอยู่ข้างบนทำไมนะ
เธอต้องใช้ชีวิต
ต้องใช้ชีวิตรอดอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
ตอนเธออยู่ข้างบนเธอต้องใช้ชีวิตแก้อยู่ข้างบนเธอยังไม่ได้
อ๋อหาทางออกไม่เจออ๋อแต่ก็เดินไปเรื่อยๆก็เจอพี่ๆเขาใช่ไหมแล้วก็ถามพี่ๆว่าไปทางไหนใช่ไหม อ๋อเนี่ยไปคนเดียวได้โซอายุเท่าไหร่แล้ว
3
3 ขวบ เล่นได้เลย
5
อืม โอเคเดี๋ยวพักก่อนแล้วไปเล่นต่อเนาะ เล่นเองได้เลยพ่อตั้งตรงนี้นะ พ่อนั่งรอตรงนี้แหละแล้วโซก็ไปเล่นได้เลยเล่นเสร็จแล้วก็มา
นั่นนะ
โอ้นี่
ไม่ใช่สองเครื่องใหญ่ด้วยนะ
นี่หลังจากที่เรานั่งพักกินน้ำละ เหลืออีกชั่วโมงกว่านะเราก็ไปเช็คนี่นะ QR code ไปถามเขาว่า เหลือเวลาอีกเท่าไหร่หมดกี่โมงอะไรเงี้ย เขาก็จะบอก มันได้เวลาได้2 ชั่วโมงนะ แล้วเราก็ไปตามหาเด็กกัน ว่าเด็กอยู่ไหน ไอตามหาเด็ก เด็กอยู่ไหน ไม่เจอเลย นี่ก็ไม่ใช่ เฮ้ย จ๊ะเอ๋ อ๋อนู่นไงเห็นแวบ
คุณอยากจะไปเหรอ
แวบ โซ โซ ไปตามหาตัวพี่ต่อ ไปนู่นนะ ก็ดูกับกันนะ นู่นไปทางรถนู่น ของเล่นเด็กเยอะมากเลยนะทุกคน น่ะไม่ใช่
ไปอ่ะ จะคือให้
นี่อยู่ไหนวะ
ไปเลย
อ๋อเหรอเอาไปจับมือกับพ่อเหรอ ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย <coughs> ไม่ตกล็อก ไปนู้น ตอนนี้เขามีแบบพี่เลี้ยงประกบเลยนะ ใช่ไหมเขาใส่ผ้าพันคอเหมือนกัน อันนี้ถ้ามีพี่เลี้ยงประกบคิดยังไงครับ
จะเป็นราคาน้องค่ะ480กับพี่เลี้ยง570
ต่อ
ต่อหนึ่งคน
หนึ่งต่อ2 ชั่วโมง
ใช่ค่ะต่อ2 ชั่วโมง
อ๋อครับ อ๋อนี่ไงมีพี่เลี้ยงประกบถึงว่าทำไมเขาเดินตาม รู้ยัง ไม่ลื่นว้าวโอ้ย โอ้ย ไปต่อ ยังหาเด็กไม่เจอเลย เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะ นี่เราก็ยังหาเด็กไม่เจอแต่เราจะลงไปนั่งข้างล่างละ เราเลยต้องหาทางลง เมื่อกี้เราเดินขึ้นอย่างเดียว นี่ เราก็ใช้วิธีลง สไลเดอร์แทน ปิ้ว โอ้อันนี้จะเล่นยากหน่อยนะอันนี้ พอละเหนื่อย ใหญ่มากเลยนะทุกคน ไปนั่งดีกว่า นี่ทุกคนเขาห้ามมาน้ำเข้านะแล้วเราก็
เขียนชื่อไว้
เขียนชื่อไว้ คล้องไว้ ว่า ห้ามกินนะของใครก็ได้ ไม่ใช่ของโอเคน <laughs> นี่ชื่อเหรอ ไป ตามเด็กสองคน ดูว่าใครจะหาเจอก่อนกัน พร้อมยัง ไปทางไหน อยู่ทางนู้นแน่เลย อ้าวเจอแล้วเหรอ อ้าวเบนนี่ไงสร้างบ้านเหรอ โอ้โหมาถึงนี่เราสร้างบ้านจะกลับแล้ว นี่เด็กมาสร้างบ้าน ทุกที่นะเด็ก โอเคเจอเร็วมากเลยอ่ะ งั้นเราลงทางลัด ไปลงทางลัดกันดีกว่า จิ้มตูด มีไซเดอร์ไหมเทน มีไซเดอร์ไหม เอาไปโซวะ
ไม่รู้
เอาไปตามหาโซ นี่น่ะไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ไหนโซ่อะโอ้โห เอาเด็กไงท้องเด็กไงท้อง ทำไง ไป เด็ก เทนมา เดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
ได้เจอกันใหม่นะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราก็มาเอารองเท้านะ ของโซ่อยู่ไหน นี่ไง เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเราก็มา ดูว่าเราเกินเวลาไหมแล้วก็เราซื้อขนมอะไรไปเท่าไหร่ ที่ตั้งตรงนี้ก่อนออก เด็กอย่าเพิ่ง สนุกไหม
อยากดูเบนเนี่ยน่ะ
ไว้มาทำไมเอาไปตามหาแม่ก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ